ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการ เลี้ยงและต่อนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ผมก็ เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุด ผมจะหยุดอาทิตย์ละ ประมาณ 1-2 วันนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาส พาเจ้าเสือคิมนะครับ นกฝึกใหม่ รอบนี้ออกมาก็ รอบที่3นะครับ ฝึกรอบที่3รอบที่2นี่ติดเฉลยตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบที่3ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นดีขึ้นหรือเปล่าแต่ เขายังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ เวลานกเข้า ร่วมแต่เขาเล่นอยู่เล่นดีอยู่นะครับ อันนี้ผมก็มาใส่ มั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น ถิ่นของนกหรือต้นหวงของนก ผม ได้ยินเสียงนกขันอยู่ข้างในนู่นนะครับ ก็เลย เอามาใส่เทียบให้เขาขัน ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่า เซียนเป็น อะไร ผมก็หัดไปเรื่อยนะครับ ฝึกทั้งคนฝึกทั้งนกนะครับ รู้แต่ว่าชอบ ก็เลยเล่นนะครับผม อันนี้ก็ กิ่งเยอะนะครับต้นนี้ กิ่งน้อยๆโอ้ ใส่ยากครับ ไม่รู้ว่าจะมีนกมาร่วมหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวถ้ายังไงไปลุ้นกันเลยนะครับผม ไอ้เรื่องเฉลย ไม่ได้หวังนะครับ ขอแค่ให้นกของเราขัน ก็ดีใจแล้ว โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ ว่าจะขันหรือเปล่า บินโฉบมาแล้วครับนกป่า แต่ยังไม่เข้าร่วมต้นนะครับ บินโฉบมาเฉยๆ โอเคนะครับสำหรับภารกิจฝึกนกใหม่วันนี้ เสือคิมนี่ก็เป็นรอบที่3ถือว่าดีขึ้นนะครับรอบที่3แล้วต้องฝึกบ่อยๆอีกสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็เล่นก็เรียกก็คูดีอยู่นะครับเพียงแค่นกป่า ไม่เล่นด้วยนะครับผม น่าจะเป็นนกเมียนะครับเข้ามาเกาะอยู่ด้านบน ไม่ขันไม่คูใส่บินเข้าบินออกนะครับ ส่วนตัวที่ขันอยู่ข้างในก็ไม่ออกมานะครับผม โอเควันนี้สรุปก็คือกินแห้วนะครับแต่นกขันก็ดีใจแล้ว รอบหน้าฝึกอีกนะครับผมฝึกไปเรื่อยๆฝึกจนกว่าจะเก่ง ให้เขานิ่งๆกว่านี้นะครับตอนนี้ก็ยังลนๆอยู่ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้ลุงกบด้วยนะครับผม สวัสดีครับ